ีแต่ลมมันแรงเดี๋ยวเราจะพึ่งเป่าน้องเพลงก่อนน้องเพลงก่อนค่าพาฟ้ายิ้มแน่แน่แน่กระใจแ่แนี่ขวดล้วลูกป้าป้าหันหน้าป้าหันหน้าเนี่ยนะพี่อ้ำถ่ายรูปให้น่ะ น้องฟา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 น้องฟาเยเดี๋ยวเดินก่อนนะลูกนะอเป่าอ่ะเเพลงมาแล้วสุขภาพเป็นรีความุขนะคะจบมือด้วย

どう <laughs> <laughs>